ได้แต่แต่ว่า
ท้าบนบ้านเนี่ย โอ้โหอะไรก็ไม่รับ
เยี่ยม
ลงไปแล้ว
คนยืนรอเนี่ยเลยตอนนี้
ต้อง
แล้วแต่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 
เฮ้ย
ดาวเ
อีกแล้ว
เอารถน้ำรถน้ำมาเลย
มีเงินไม่แพงหรอก
มา
ไปเลย
ไปเลยไปก่อนเลย พี่น้องเขา
เอาใครอาบน้ำเสร็จใครจะเอาตังค์ไปโกก็วางในพาน
ไปเลยเข้ามาทางนี้ รถรถออกเลย อะไร เองเราที่อะไร
ลูกใครเนี่ย พาไปเดินลงพารอบเดียวนี่น็อกเลย
คนงานมาคนอุ้มใช่ไหม
เออน็อก
เอาเลยยังเอาเลย นี่ ตากล้องเขาเอง
สวไว้ไว้หลังสุดเลยใช่ไหม ฮะ
เราไปทำอะไรที่ไหน
มองเห็น
ไม่เป็นไรไม่ทำก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะวันนี้จะ
ก็คือเอาแบบสบายใจ
กำลังจะพบ เน้นไปตลกแก้บ้านฝั่งนู้นแบบว่า เออ รอใครไหม เพราะตามเริ่มหลวงพ่อที่ใส่ก่อนสี่โมง เอาแล้วเอากระดาษเอาตัวปูปูเต็ม ตัวเสร็จแบงค์แล้วก็ตัวเล็ก
เช้า
เช้า
บอกว่าเย็นวันนั้น
เดี๋ยว พี่เพื่อนตามปู มีรอใครไหมจ๊ะ ไม่รอแล้วใช่ไหม มาลูกหลานมาปูกระดาษ
ถ่ายทุกช็อต
แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกันนะ
แบ่งกัน
อ่าแบ่งกัน
การจะเก็บไปใช้นะ
นู่นอ้าวนู่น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 
ไปเลยครับปูให้เต็มเลย
แกะ
ฮะ
แกะ
แกะไหม
แกะแกะแกะ
เดี๋ยว
รวยร่ำรว
อ้าวปลดล็อกออกหน่อย
ย อ่าให้ลูกหลานเฮงเฮงรวยรวยหวยออก
แม่ใส่ตังค์เหรอ
หก ศูนย์
เอ๊ะ
แปด
เฮ้ยกลับกันแล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ ไม่ใช่แล้ว
นี่กลับกันแล้วไม่ใช่แล้ว เออดูให้ดูให้ดี
เออแปดแปด
ไม่เอาจริงเหรอ นี่นี่คนพยายามเยอะนะเนี่ย
เอางี้ละกัน
พยานเยอะนะพยานเยอะ
มีไหม แถวนี้มีไหม เออ เฮ้ย ไปเป็นเทวดานะ ไปไหว้พระเนอะ
ยังยังยัง ได้เอาแบงค์แบงค์แบงค์ เอายังอีก แบงค์อีกเอาข้ามไม่ได้ไม่รู้เอาไหมไอ้ เขาบอกกระดาษเงินทองเสร็จก่อน กระดาษเงินทองเสร็จก่อนแล้วค่อยแบงค์
เดี๋ยวก่อนผมผมยัง
แล้วไม่ใช่นี้เหรอ
เฮ้ยแบงค์จริงลงแล้วแบงค์จริงลงแล้ว
แค่นี้เหรอ
นะจะเบิ้งอันนี้จะเบิ้ง อันนี้ที่สาม อ่ะแบงค์ เอาใครยังไม่มีแบงค์
มานะ
มีแบงค์ยี่สิบมันทำไมวะ
ขอให้ได้
อ้าวมา
เงินไทยเงินไทยกลับมาเงินไทยกลับมานะ
เอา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  เดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนนะ
ไป
ผ่านไป
ให้เป็นเทวดา เงินไทยร้อยเท่าพันเท่า โชคดี
อ้าว
เฮงเฮงรวยรวยลูกหลานเฮงรวยรวยทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โชคดี มีชัย
มามามา ที่เช็คทาง
ซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง ถ้าซื้อหลายใบก็รวยหลายใบ ถ้าไม่ซื้อก็ไม่รวย
หลังนั้น
เลยแล้วอย่าลืมมาแบ่งด้วยนะ
ก็ดีขอต่อ โชคดีโชคดีนะทุกคนทุกคน
อ่ะ
รวยรวยรวย
ขาย ยัน
กินได้เลย
ยันป้องกัน
กินได้ได้
ยันป้องกัน ป้องกันคนมาเอา
อันนี้ใบเบิกทาง เดินไปทางไหนก็เป็นเงิน เป็นทอง เบิกทาง อะไรอ่ะ ไม่ได้จ่ายเออ
อ๋อยังไม่ได้นะยังไม่ได้ มามามายังไม่ได้เรา
แบบว่ายืนตรงๆถือตังไว้เฉยๆได้ไหม ถ่ายรูปไปเก็บ ยืนนะเออยืนแล้วถือเอาไว้อ่ะ
นี่คือคลิปเลย
นี่แหละเออ
นี่คือคลิปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเอาแบงค์
ยืมยืมตังค์
หน้าบ้าน
เอาเท่าไหร่
หา
ร้อย
ไม่เจอ
เอาเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งถ่ายโกงถ่ายก็งานงาน นี้อย่างเงี้ย
ดูปีเกิด
จอ